สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ มีเคสใหม่ครับได้ความรู้ใหม่ครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับนี่คือ ฝาจุกน้ำกันนะครับ ฝาจุกน้ำกันเขามีประโยชน์อะไรครับเรามา apply ครับ พอดีว่าจุกไอ้เจ้าตัวนี้ครับมันเป็นสีดำนะครับของเขาหายครับมันเป็นเกลียวนะครับ ขนาดเป็นเกลียวยังหายได้ครับแต่เราจะเอาตัวนี้มาใส่ครับ เอาตัวนี้มาใส่ดูครับว่า เขาจะใช้ได้ไหมครับ ขั้นตอนแรกเราก็ ขันน็อตเจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วเจ้าตัวนี้ครับสองตัวนะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปครับ ตัวนี้มันผมทดลองใส่แล้วมันขันไม่ได้หรอกครับแต่ว่ามันสวมเข้าไปได้นะคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับมันสวมเข้าไปได้ กันฝุ่นเข้าครับ เพราะครั้งแรกผมใช้จุกแบบนี้ครับ ไอ้ถุงเหี่ยวถุงครอบแคบ <laughs> อุดเข้าไปครับมันไม่ work มันไม่สวยครับไหนเราอุดเข้าไปป๊บนะครับนี่ ถึงแม้มัน จะขันเกลียวไม่ได้แต่ว่ามันข้างบนมันชนครับยังไงก็ไม่หายครับ ยังไงมันก็ไม่หลุดครับแล้วก็ขันน็อต ยึดเข้าไปเลยครับนี่ครับน็อตสองตัวครับคุณผู้ชม ขันน็อตประกบเข้าไป ยังไงเขาก็ไม่หายครับถึงแม้ว่าเขาเกลียวเขาใส่กันไม่ได้ก็ไม่หายครับ เพราะยังไงเขาก็หลุดไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะของแท้ของเขาหลุดได้ครับของแท้ของเขามันหลวมครับ เราใส่เข้าไปครับ นี่ สุดยอดเลยผู้ชม นี่ครับจุกน้ำกันแบบนี้ครับ เอามาใส่ครับ ของท่านผู้ชมถ้าหายนะครับ ใส่แบบนี้ครับ เพราะน้ำมันเราไม่ใส่ในนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าผมทดลองแล้วมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับไอ้เจ้าตัวนี้ที่เรากดแบบนี้นะครับ กดให้น้ำมันออกแล้วไม่ค่อยออกเท่าไหร่ สู้เราเอา หยอดข้างนอก work กว่าครับ เราใส่ข้างนอกจะดีกว่าครับคุณผู้ชม เราได้ของเล่นใหม่แล้วครับคุณผู้ชมเรา apply ได้ครับ อ้าว ขันให้ตึงๆมือคุณผู้ชม นี่ครับ สุดยอดอลังการครับอันนี้ครับ ถึงแม้เขาจะหมุนได้นะครับหมุนไปหมุนมาแต่เขายังไงเขาก็ไม่หลุดครับเพราะด้านบนเขาชนนะครับชนกับ มือจับมือถือเนี่ยครับคุณผู้ชมสุดยอดเลยครับงานนี้นะงานสร้าง <laughs> work หน่อยไม่ให้ไอ้ตัวนี้มาติดกับ มือเรากดก็หมุนเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ หมุนเข้าไปเลยครับนี่ครับ แต่ต้องให้ไม่จุกเนี่ยนะครับถ้าไม่จุกมันก็หลุดหายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่พอดีมันมีจุกเราก็ไม่ต้องออกครับจุกข้างบนนี่นะครับ ถือว่าผ่านครับคุณผู้ชมผ่านงานนี้นะ สุดยอด นะฝามันหาไม่ได้ครับนี่ฝาน้ำกลั่น <laughs> ขวดละ15 บาท สมัยนี้คง20 บาทแล้วมั้งครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับเพราะแบตเตอรี่เราไม่ได้เติมน้ำมันแล้วครับสมัยนี้ครับผมใช้แบตเตอรี่แห้งมอเตอร์ไซค์ก็แบตเตอรี่แห้ง แล้วก็รถยนต์ก็แบตเตอรี่แห้งไม่ได้เติมแล้วครับ นี่เราซื้อมานานแล้วครับดีว่าเก็บไว้ครับ เก็บไว้ฝาไว้ใช้บีบใส่น้ำผุกน้ำมันหยอดอะไรบางอย่างครับเก็บไว้ครับ แต่ตอนนี้ก็ อาจจะมาทำ ไอ้ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ อาจจะทำเป็นกลวยได้นะครับตัดตรงนี้เป็นกลวยนะครับใส่น้ำมันได้อยู่ครับ แล้วก็น้ำกันทิ้งเลยครับน้ำกันทิ้งครับเดี๋ยวเราก็เก็บไอ้ตรงนี้ไว้ ตรงนี้ไว้ใช้ได้นะครับฝานี้ตัดตรงนี้เราเอามาใส่ทำเป็นกลวยครับ เขาถ่ายอยู่ครับเพราะว่าปากของมันเขายาวครับ อ้าว ใช้ประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่งคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับคุณผู้ชม กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับประโยชน์เล็กน้อยครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งตามผมเนอร์ครับสำหรับประโยชน์เล็กน้อย วันนี้ครับบ๊ายบายครับ